ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้ว เหมือนเดิม1-4เล่นแต่แมปใหญ่อะผมอะ1-4อะ ไม่มีคนอีกแล้ว เออดี ตาไหนไม่มีคนเนี่ย ส่วนใหญ่ผมชอบได้ไปรอบลึกๆนะทุกคนเพราะว่าได้ของเยอะของฟูหน่อย หาลงโฉบสักคน มีคนให้โฉบไหมเนี่ย เหมือนจะมีคนให้ผมโฉบว่ะนี่ไง เขายิง flare กันอะ ยิงทำไม flare กัน ลากไปเลย ยิง flare กันเรียก มาตามคำเรียกร้อง น่าจะเหลือเพื่อนเขาอีก3นะทุกคนต้องระวัง ไม่โผล่เลยวะ มาละ ไหนวะ โอเคล่วง ไปละ2ตัว ขาดอีก2
ศัตรูล้มแล้ว
ตัวสุดท้าย นู่นตึกนู้น โดนหัวไปนัดหนึ่งนะ น่าจะเจ็บอยู่อ่ะ โอ้คนนี้มี RPG ว่ะ เอ้าโหต้องรีโหลด
ศัตรูล้มแล้ว
นึกว่าแบบหยิบมาแล้วจะยิงเลยนะ อัดเข้าบ้านไปเลย แล้วก็ไม่เป็นไร ที่เคลียร์ของโหอิ่มเลย ตีเดียวอิ่มเลย นี่น่าจะบอท
ศัตรูล้มแล้ว
ชัดเลยบอท ผมมานี่เรามีเสียงปืนนะทุกคน เหมือนจะมีโรงเรียนสามก๊กเนี่ย สักตี้หนึ่งอะ นี่ไง โอ้ไม่ตายว่ะ โดนอยู่นัดเดียว โอ้ยมาแล้วว่ะ โดนชาร์จเหมือนกัน ผมเกือบตายด้วยเดี๋ยวเติมเลือดก่อน จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยถ้ากระโดดนัดเดียวผมตายเลยเมื่อกี้ ไม่รอด มาแล้ว ต้องจับแยกมาตัวตัวให้ได้อะ ไม่งั้นโดนยิงฟรี เหมือนข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างอะเขากดผมไม่ได้หนีกันดีกว่า อยู่บนหลังคา โอเคลงไปอีกหนึ่ง ขาดอีกสอง อยู่ใต้เท้าผมคนหนึ่ง ต้องหาอีกคนหนึ่งก่อนนะทุกคน สองคน อีกคนหนึ่งอยู่ตรงไหนไม่รู้ เสียงตัวเล็กเงียบไปละ นี่ไง แอบชุบ ตัวสุดท้าย โอ้ติดม้า ใครยิงเลเซอร์ข้างหลังวะ เจ็บ โอเคเคลียร์ รีบเคลียร์ของรีบไปไม่เหมือนมีใครยิงอยู่ข้างหลังไม่รู้เมื่อกี้ น่าจะคนละตี้กัน โอ้ข้างหน้ายิงกันว่ะทุกคน โอ้มังกร UFO อีก โอ้อะไรครับเนี่ย หนีก่อนดีกว่าหนีดีว่าวะ นี่มังกรจะเอาผมละ รีบเคลียร์มังกรกัน โอ้โหยิงด้วยนี่นะ มังกรแตก โอ้ยลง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  red dot มันยิงยากว่ะไกลๆ โอ้โอ้โอ้ เปลี่ยน scope ดีกว่า จัดไปคูณ6 เออค่อยโดนหน่อย คน บอทอะไรปนกันมั่วไปหมดแล้วตรงข้างหน้าเนี่ย เขาน่าจะดึงกันอยู่อะ เดี๋ยวผมเอา RPG ยัด เอ้า เฮ้ยทำไมไม่โดนคนนี้อะ อะไรวะ มันควรจะตายทั้งคู่เลยนะเว้ย น็อกอีกหนึ่ง ตีนี้น่าจะเหลืออีกคนนึง เฮ้ยแต่เมื่อกี้ RPG มันไม่โดนได้ไงวะโคตรแปลก โดนแต่ไอตัวเด็ก ไอตัว ไอ้นั่นยังไม่โดนเฉย งงเลยวะ ห้องเล็กไม่มี นี่ไงอยู่ข้างหน้า
ศัตรูล้มแล้ว
หมดตีนี้ ไปต่อ ตีเมื่อกี้เหมือนเขาทิ้ง UFO ไว้ด้วยว่ะทุกคน ผมเห็นเขาขับอยู่นะแต่ว่าคนขับหาย
ศัตรูล้มแล้ว
จะมาเอา airdrop เหรอ ไม่คน
ศัตรูล้มแล้ว
ตีนี้ไม่รู้มีกี่คน ล่วงไป2แล้วน่าจะเหลืออีก2คน หาเพื่อนเขาก่อนนะ ทิ้งของด้วยเอ้ยนี่เพื่อนเขามาละเอาเลเซอร์ยิงเฉย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เติมเลือดแป๊บ แต่ว่าเพื่อนเขาอยู่ทางนู้นนะ ไม่น่าจะมาช่วย มันไกล ซ้ำไปเลย เออ ซ้ำทิ้งก่อนเลย ข้ามถนนละ อ้าวเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจกลับเข้าบ้าน อะไรครับเนี่ย น่าจะอยู่ห้องข้างใน ยัดเข้าไปเลย ว่าแล้วเชียว โอ้โหนอนซุ่มนอนซุ่ม มือซุ่ม เหลืออีก4คนสุดท้ายทุกคนเฮ้ยคนสปัดเจอ เขาน่าจะตี้เดียวกันหมดเลยวะ4คนนี้ เรามี UFO นะไม่กลัว ได้เปรียบ
ศัตรูล้มแล้ว
เอาไปก่อน1คน ค่อยๆเด็ดทีละคนดีกว่านะ อย่าเพิ่งเข้า เดี๋ยวจะโดนหลายทางเปล่าๆ
ศัตรูล้มแล้ว
คนนี้อยู่ไกลเพื่อน เหลืออีก2คนละสุดท้าย
ศัตรูล้มแล้ว
โอเคคนสุดท้าย ไป เคน RPG เอาอีกแล้ว เฮ้ยมันเป็นอะไรวะทำไมยิงไม่โดนวะ เล็งผิดตรงไหนเนี่ย โอ้ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ที่1นะทุกคน ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็คงทำ1-4ไปเรื่อยๆแหละเท่าที่ไหวนะทุกคนไปละบาย